เป็นพระอุโบสถ ในวัดร่องเสือเต้นนะฮะ เป็นพระอุโบสถที่สวยงามสวยงามวิจิตรตา ตามในรูปนะฮะดูสวย สวยจริงๆ เป็นโดยรอบตามนี้ ของพระอาจารย์นี่นี่โดยรอบนะฮะพระอุโบสถ ดูสวยจัง สวยจัง ทั้งสดฝั่งนี้ที่ฝั่งก็ออกมา อันนี้เป็นดูก่อนว่า อานิสงส์การสร้างวัดวัดร่องเสือเต้น ครับเป็นวัดร่องเสือเต้นนะฮะได้เข้ามาวัดร่องเสือเต้น ก็ดูสวยงามวัดร่องเสือเต้น สวยจริงๆอันนี้เป็นโดยรวม ที่คนเขามาไหว้วันนี้ ก็ดูสวยงามนะครับ วัดร่องเสือเต้นอยู่จังหวัดเชียงราย สวยฮะสวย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  ก็ตามที่เข้ามาวัดร่องเสือเต้นจังหวัดเชียงรายก็ดูสวยงาม ตามเนี่ยฮะตามในคลิป โอเค คลิปนี้ มาโอเคตามนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวต้องถอน แป๊บนึงเสร็จแล้ว
ทางโลกและทางธรรม
โอ้สดวัดร่อง